วิชาคณิตศาสตร์ พค หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับประถมศึกษาเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมและเศษส่วน เรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมและเศษส่วน การเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมและการเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนนั้น สามารถใช้หลักการเขียนดังนี้ หนึ่ง การเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยม แบ่งได้เป็นสองกรณีดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง กรณีที่เศษส่วนมีตัวส่วนเป็น สิบ หรือ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน จะได้ค่าของเศษเป็นทศนิยม และมีจำนวนตำแหน่งของทศนิยมเท่ากับจำนวนเลขศูนย์ของตัวส่วน โดยเศษส่วนที่เป็นบวกจะได้ทศนิยมที่เป็นบวก และเศษส่วนที่เป็นลบจะได้ทศนิยมที่เป็นลบ เช่น เศษหนึ่งส่วนสิบมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าสิบหก ส่วนหนึ่งร้อย มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้าหกสามร้อยสี่สิบสอง ส่วน หนึ่งพัน มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามสี่สอง และทศนิยมที่เป็นลบ ลบห้าส่วนสิบ มีค่าเท่ากับ ลบศูนย์จุดห้า ลบสามสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย มีค่าเท่ากับ ลบศูนย์จุดสามห้า ลบยี่สิบเจ็ด ส่วน หนึ่งพัน มีค่าเท่ากับ ลบศูนย์จุดสองเจ็ด หนึ่งจุดสอง กรณีที่เศษส่วนมีตัวส่วนไม่เป็น สิบ หรือ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน จะมีวิธีการเขียน สอง วิธีดังนี้ หนึ่งจุดสองหนึ่ง โดยการทำตัวส่วนให้เป็น สิบ หรือ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน โดยนำจำนวนมาคูณ หรือหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนของเศษส่วนจำนวนนั้น แล้วดำเนินการหลักการเดียวกับ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสอง เราต้องทำตัวส่วนให้เป็นหลักสิบก่อน ดังนั้นเราต้องนำ ห้า มาคูณทั้งเศษและส่วนเพื่อทำตัวส่วนของสองให้เป็นสิบ ดังตัวอย่างการคูณนี้จึงจะได้คำตอบของเศษห้าส่วนสิบคือ ศูนย์จุดห้า เศษสามส่วนสี่ เราต้องทำตัวส่วนให้เป็นหลักร้อยก่อน ดังนั้น เราต้องนำ ยี่สิบห้า มาคูณทั้งเศษและส่วน เพื่อทำตัวส่วนของสี่ให้เป็นหนึ่งร้อย ดังตัวอย่างการคูณนี้จึงจะได้คำตอบของเศษสามส่วนสี่คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เศษสามส่วนแปด เราต้องทำตัวส่วนให้เป็นหลักพันก่อน ดังนั้นเราต้องนำ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาคูณทั้งเศษและส่วนเพื่อทำตัวส่วนของแปดให้เป็น หนึ่งพัน ดังตัวอย่างการคูณนี้จึงจะได้คำตอบของเศษสามส่วนแปดคือ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า หนึ่งจุดสองสอง การนำตัวส่วนไปหารตัวเศษ โดยเศษส่วนที่เป็นบวกจะได้ทศนิยมที่เป็นบวก และเศษส่วนที่เป็นลบจะได้ ทศนิยมที่เป็นลบ จากตัวอย่าง เศษสามส่วนสี่นำตัวส่วนคือสี่ไปหารส่วนคือสามตามขั้นตอนที่แสดงนี้ แต่เนื่องจากสามไม่อยู่ในหลักสิบเราจึงต้องทำตัวส่วนสามให้เป็นหลักสิบก่อน จะได้สี่หารสามสิบ พอเราทำการหารตามตามขั้นตอนเราจะได้คำตอบคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ความสัมพันธ์ของเศษส่วนและทศนิยมกรณีที่สอง คือการนำตัวส่วนหารด้วยตัวเศษ มักจะเป็นการหารที่ไม่ลงตัว หรือการหารที่มีเศษนั่นเอง แต่เราจะเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ดังนี้ สิบสี่ส่วนสามสิบห้า หรือ สิบสี่ หารด้วย สามสิบห้า จะได้คำตอบคือ ศูนย์จุดสี่ สรุปการเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยม การเขียนเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เป็นตัวประกอบของ สิบ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน อาจทำได้โดยเขียนเศษส่วนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ถ้าตัวส่วนของเศษส่วนนั้นเป็นตัวประกอบของ สิบ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน ให้นำจำนวนนับมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน เพื่อให้ตัวส่วนเป็น สิบ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน แล้วเขียนเศษส่วนนั้นในรูปทศนิยม หนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่ง หรือ สามตำแหน่งตามลำดับ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เราได้เรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมและเศษส่วนในครั้งนี้แล้ว ขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนนี้กันด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ